สวัสดีมากครับ สายตรงเซียนบอลในคลิปนี้กลับมาเจอกับทุกคนในศึกฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วนะครับกระหน่ำมาให้ทั้งหมด เจ็ด คู่เลยฮะ คู่แรกเบิร์นลี่ย์นะครับเจอกับเชลซีครับบอร์นมัธ เอ เอฟ ซี เจอเวสต์แฮมยูไนเต็ดไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียนเจอกับเบรนท์ฟอร์ดฟูแล่มเจอกับซันเดอร์แลนด์ลิเวอร์พูลเจอกับน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ครับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สเจอกับคริสตัลพาเลซและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับเบิร์นลี่ย์เจอกับเชลซีนะครับคู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับที่บ้านของเบิร์นลี่ย์นะครับในสนามเทิร์ฟมัวร์ครับผลงานในตารางคะแนนของ สอง ทีมนี้แตกต่างห่างกันชัดเจนเลยนะเบิร์นลี่ย์นี่อยู่โซนล่างของตารางคะแนนนะครับอันดับที่ สิบเจ็ด ฮะแข่ง สิบเอ็ด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ เจ็ด ผลต่างประตูได้เสียติดลบ แปด มีอยู่ สิบ คะแนน ส่วนเชลซีอยู่อันดับที่ สาม นะครับโซนบนนะครับแข่ง สิบเอ็ด ชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สาม ครับผลต่างประตูได้เสียบวกสิบมีอยู่ ยี่สิบ คะแนน ถือว่าห่างกันไกลถึง สิบ แต้มแล้วครับระหว่าง สอง ทีมนี้เมื่อนำมาวัดวาวัดแต้มกันโดยตรงเนี่ยนะครับ Head to Head คู่นี้ก่อนหน้านี้เจอกันมา สิบ นัดหลังสุดนะครับเบิร์นลี่โอ้โหโดนข่มยับเลยครับแพ้ตลอดศกครับไม่มีชนะเลยนะฮะเสมอมาได้ สาม ครั้งครับแล้วก็เป็นเชลซีชนะไปได้ เจ็ด ครั้งนะครับแต่ว่าครั้งล่าสุดเบิร์นลี่ถือว่าใช้ได้นะครับบุกไปเสมอกับเชลซีมา สอง ประตูต่อ สอง ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับนั่นนั้นมีใบแดงเกิดขึ้นด้วยนะฮะสุดท้ายเก็บกลับบ้านได้ หนึ่ง แต้มครับสำหรับเบิร์นลี่ เกมนั้นล่าสุดเบิร์นลี่ผลงานไม่ดีครับบุกไปแพ้กับเวสต์แฮมมา สาม ประตูต่อ สอง ครับกลับบ้านแบบไม่มีแต้มไม่มีคะแนนในขณะที่เชลซีผลงานดีนะครับเล่นในบ้านถล่มวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สมา สาม ประตูต่อ ศูนย์ เก็บ สาม แต้มเต็มในบ้านได้เป็นผลสำเร็จนะครับผลงานในนัดล่าสุดของคู่นี้เปรียบเทียบกันโดยตรงแล้วทางฝั่งของเชลซีดูดีกว่าชัดเจนครับในส่วนของ line up เบิร์นลี่จะมาในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง นะครับนักเตะที่ผลงานดีที่สุดของพวกเขาอย่างคัลเลนนี่เรทในเกมล่าสุดได้เยอะถึง เจ็ดจุดหนึ่ง กันเลยทีเดียวนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวความหวังของทีมละฮะเดอะแบกนะครับส่วนทางฝั่งของเชลซีนั้นนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับเลียมดีแลบกลับมาแล้วนะครับเกมนี้น่าจะได้ช่วยทีมได้สักทีละฮะหลังจากที่พักจากอาการบาดเจ็บไปนานนะครับต้องมาดูละฮะว่าฟอร์มจะยังเปรี้ยงปร้างอยู่หรือเปล่านะครับ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้เชลซีเป็นทีมต่อกดราคามาที่ หนึ่ง ลูกถ้วนครับให้มาราคานี้ก็เชื่อว่าเชลซีจะชนะนะครับเพราะฉะนั้นจัดนวลทีมต่อไปก็ได้ครับเชื่อว่าพวกเขาไม่น่าจะแพ้ในเกมนั้นนี้ฮะส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่ สอง ลูกครึ่งกับสามคิดว่าไม่น่าจะยิงประตูใส่กันถึง สาม ประตูนะครับคู่นี้เกมรุกยังไว้วางใจไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ฮะดันไปที่ราคาต่ำน่าจะปลอดภัยมากกว่าครับ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ผลงานแตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับเชลซีได้กองหน้าตัวจริงของพวกเขากลับคืนมาก็จริงฮะแต่ว่าร้างสนามไปนานต้องรับมีดรับคมกันใหม่นะครับแต่สุดท้ายก็ยังเชื่อว่าพวกเขาสามารถเอาชนะไปได้นะครับแม้ว่าบุกมาในฐานะทีมเยือนก็ตามมาสำหรับเชลซีฟันธงครับเชลซีสามารถบุกมาชนะได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์จัดกับราคาที่ตลาดให้มานัวไปที่ราคาต่ำดีกว่านะครับน่าจะปลอดภัยสุดฮะมองว่าคู่นี้ไม่น่าจะยิงประตูใส่กันเยอะครับเบิร์นลี่วางหลังไว้ถึง ห้า คนนะหน้าเป้าของเชลซีก็เพิ่งกลับมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นการจับทิศจับทางก็ยังคงจะเป็นปัญหาอยู่นะฮะไม่น่าจะยิงประตูใส่กันเยอะครับก็เน้นนัวไปที่ราคาต่ำนี่แหละครับดูจะ safe zone ที่สุดสำหรับคู่นี้ คู่ต่อมาบอร์นมัธ เอ เอฟ ซี ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมนะครับลงทำการแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาครับ Vitality Stadium ครับบ้านของบอร์นมัธผลงานในตารางคะแนนของสองทีมนี้แตกต่างห่างกันเยอะเหมือนกันนะครับบอร์นมัธนี่อันดับที่เก้าฮะโซนกลางตารางคะแนนนะครับแข่ง สิบเอ็ด ชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สาม ครับผลต่างประตูได้เสียติดลบหนึ่งมีอยู่ สิบแปด คะแนนส่วนเวสต์แฮมอยู่โซนตกชั้นครับอันดับที่ สิบแปด นะฮะแข่ง สิบเอ็ด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ เจ็ด ครับผลต่างประตูได้เสียติดลบสิบมีอยู่ สิบ แต้มแตกต่างห่างกัน แปด คะแนนครับระหว่าง สอง ทีมนี้ Head to Head สิบ นัดหลังสุดที่เจอกันโดยตรงบอร์นมัธชนะมาได้ครั้งหนึ่งนะครับเสมอกันไป สี่ ครั้งแล้วก็เป็นเวสต์แฮมครับที่ทำได้ดีกว่านะฮะชนะไปได้ถึง ห้า ครั้งครับล่าสุดเจอกันในนัดกระชับมิตรนะครับเวสต์แฮมก็ชนะมา สอง ประตูต่อศูนย์นะทำผลงานได้ดีกว่าทางฝั่งของบอร์นมัธครับการเจอกันโดยตรงของคู่นี้ในนัดล่าสุดที่เจอกันเกมนัดล่าสุดบอร์นมัธผลงานไม่ดีครับบุกไปแพ้ให้กับแอสตันวิลล่ามาศูนย์ประตูต่อสี่กับบ้านแบบตูดบานแล้วฮะไม่มีแต้มไม่มีคะแนนโดนทะลวงไส้แตกไส้ไหลมานะครับส่วนเกมนั้นล่าสุดของเวสต์แฮมผลงานดีนะเล่นในบ้านนะครับชนะเบิร์นลี่มาสามประตูต่อสองก็เก็บสามคะแนนสำคัญในบ้านได้เป็นผลสำเร็จนะครับ ในส่วนของ line up ทางฝั่งของบอร์นมัธเนี่ยน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับอิลวานิลสันนะฮะหน้าเป้าของพวกเขาห้านัดหลังยิงประตูไม่ได้เลยต้องมาดูว่านัดนี้จะทำผลงานได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับตัวความหวังก็น่าจะเป็นทางฝั่งของเซเมนโยนะครับตัวรุกริมเส้นฝั่งซ้ายฮะได้เรทดีสุดในทีมในช่วงที่ผ่านมานะครับส่วนทางด้านของเวสต์แฮมนัดนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับคาร์ลวิลสันครับยืนเป็นหัวหอกตัวเป้าให้กับทีมในเกมนัดนี้ล่าสุดยิงประตูได้ด้วยนั้นที่เจอกับเบิร์นลี่นะครับต้องมาดูว่านัดนี้จะทำผลงานได้ดีต่อเนื่องหรือเปล่านะฮะ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้บอร์นมัธ เอ เอฟ ซี เป็นทีมต่อครับกดราคามาที่หนึ่งลูกถ้วนให้มาราคานี้นวลทีมรองดีกว่าครับเวสต์แฮมน่าสนใจนะครับแม้ว่าผลงานในตารางคะแนนจะดูไม่ดีนะแต่ Head to Head นี่ข่มบอร์นมัธได้อยู่นะครับเรียกได้ว่าข่มทิศแพ้ทางกันพอสมควรครับจัดนวลทีมรองไปไม่น่าเสียหายอะไร ส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดที่สองลูกครึ่งกับสามคิดว่ามาไหวครับดันไปที่ราคาสูงเลยแล้วกันฮะจัดนัวราคาสูงไว้น่าจะมาถึงมาได้ครับสายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้บอร์นมัธผลงานดีกว่าครับแต่ว่าทางด้านของเวสต์แฮมเองก็ข่มยับในเรื่องราวของ Head to Head นะเจอกันทีไรสู้กันได้สนุกครับสุดท้ายมองว่าเวสต์แฮมน่าจะมีแต้มมีคะแนนกลับบ้านไปในเกมนัดนี้นะครับฟันธงครับเวสต์แฮมบุกมาชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งจัดกับราคาที่ตลาดให้มาก็โนไปที่ทีมรองครับต่อให้เสมอก็ยังได้กรี๊ดได้เฮอยู่ดีนะต่อให้แพ้แต่ถ้าไม่ขาดก็ยังไม่เสียหายนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ปลอดภัยกว้างมากครับนวลทีมรองไว้ก็มีโอกาสได้กรี๊ดได้เฮไม่น้อยครับกระหน่ำทีมรองเวสต์แฮมไปครับ คู่ต่อมาไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียนครับต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดครับลงทำการแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาที่สนามอเมริกันเอ็กเพรสสเตเดียมนะครับบ้านของไบรตันนั่นเองครับ ผลงานในตารางคะแนนของสองทีมนี้ใกล้ชิดกันมากเลยนะครับคู่คี่สูสีกันเลยฮะไบรตันเนี่ยอันดับที่สิบเอ็ดนะครับแข่งสิบเอ็ดชนะสี่เสมอสี่แพ้สามผลต่างประตูได้เสียบวกสองมีอยู่สิบหกคะแนนส่วนเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับที่สิบสองชิดติดกันเลยนะครับแข่งสิบเอ็ดชนะห้าครับเสมอหนึ่งแพ้ห้านะครับผลต่างประตูได้เสียเป็นศูนย์มีอยู่สิบหกคะแนนครับแต้มเท่ากันนะสองทีมนี้แตกต่างห่างกันเพียงแค่ในส่วนของผลต่างประตูได้เสียเท่านั้นเองนะครับถือว่ามาเจอกันถูกที่ถูกเวลาละฮะ Head to Head สิบ นัดหลังสุดไบรตันชนะ สี่ ครับเสมอกันไป สาม ครั้งแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดชนะ สาม ครั้งครับเรียกได้ว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบใครเท่าไหร่นะครับผลงานใกล้เคียงกันมากครับเวลาเจอกันโดยตรงของ สอง ทีมนี้ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า เจอกันโดยตรงนะครับเบรนท์ฟอร์ดก็ชนะมา สี่ต่อสอง ครับไบรตันเจอใบแดงไปด้วยนะถือว่าเกมนัดล่าสุดนี่เบรนท์ฟอร์ดฝากแผลไว้ได้นะครับเกมล่าสุดไบรตันบุกไปเสมอคริสตัลพาเลซมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเก็บกลับบ้านมาได้หนึ่งคะแนนก็ถือว่าไม่เสียหายแต่ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับได้เพียงแค่คะแนนเดียวกลับบ้านครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดนัดล่าสุดผลงานดีฮะเล่นในบ้านชนะนิวคาสเซิลมาสามประตูต่อหนึ่งเลยน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของพวกเขานะในเรื่องราวของขวัญและกำลังใจนะครับชนะนิวคาสเซิลได้เก็บสามคะแนนในบ้านได้นี่ก็เป็นอะไรที่น่ายินดีเหลือเกินนะครับนั่นนี้ต้องดูฮะว่าจะสามารถต่อยอดความน่าภูมิใจตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ ในส่วนของ line up ไบรตันน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับเดนนี่เวลเบกยืนเป็นหัวหอกให้กับทีมต่อเนื่องนะครับในขณะที่เบรนท์ฟอร์ดน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันครับอีกอร์เตียโก้นี่ได้รับคำชมมากเลยนะช่วงหลังนี้นะครับห้านัดหลังยิงได้ถึงสี่ประตูรวมทั้งการยิงจุดโทษด้วยนะครับก็ภาพใหญ่มวลรวมถือว่าผลงานส่วนตัวหล่อครับอีกอร์เตียโก้ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้ไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียนเป็นทีมต่อกดราคามาที่ครึ่งลูกนะครับให้มาราคานี้นัวไปที่ทีมรองอย่างเบรนท์ฟอร์ดดีกว่าครับเชื่อว่าพวกเขามีพื้นที่ปลอดภัยให้ได้ลุ้นมากกว่านะฮะเพราะฉะนั้นก็จัดนัวทีมรองนะครับเกมรุกกำลังเข้าที่เข้าทางครับส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่สองลูกครึ่งกับสามคิดว่าสามประตูมาไหวดันไปที่ราคาสูงได้ครับมองว่ายิงประตูใส่กันเยอะอ่ะคู่นี้ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้เป็นเกมที่อาศัยเน้นเกมรุกด้วยกันทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นยิงประตูได้ทั้งสองทีมฮะและสุดท้ายขอฟันธงเลยนะครับมองว่าเบรนท์ฟอร์ดบุกมาชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งจัดกับราคาที่ตลาดให้มาก็แน่นอนครับชัดเจนว่าเน้นนวลเน้นหนักไปที่ราคาสูงน่าจะปลอดภัยนะครับสามประตูมีโอกาสมาไหวมาได้ครับเกมรุกเน้นๆด้วยกันทั้งสองทีมอย่างที่บอกไปนะเพราะฉะนั้นก็เน้นนัวไปที่ราคาสูงฮะ คู่ต่อมาฟูแล่มเจอกับซันเดอร์แลนด์นะครับลงทำการแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาครับที่สนามคราเวนคอตเทจนะครับบ้านของฟูแล่มนั่นเองฮะ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้ฟูแล่มเป็นทีมต่อกดราคามาที่ปปเสมอก็ครึ่งให้ราคานี้มานัวทีมต่อได้เลยครับฟูแล่มเล่นในบ้านนะแม้ว่าจะเจอกับซันเดอร์แลนด์ที่ฟอร์มกำลังดีเลยเนี่ยแต่ก็เชื่อว่ามีโอกาสเอาอยู่เอาไหวครับฟูแล่มเล่นในบ้านไม่ขี้เหร่นะครับจัดนัวทีมต่อไปฮะส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดไปที่สองลูกควบสองลูกครึ่งดึงไปที่ราคาต่ำน่าจะปลอดภัยที่สุดครับคิดว่าไม่น่าจะยิงประตูใส่กันเยอะฮะคู่นี้ สายตรงเซบอลมองมาที่คู่นี้มองว่าฟูแล่มเล่นในบ้านนะแม้ว่าต้องรับงานหนักอย่างซันเดอร์แลนด์นะครับแต่ก็เชื่อว่าพวกเขาไม่แพ้ในเกมนัดนี้ฮะเพราะฉะนั้นขอฟันธงครับคู่นี้มองว่าฟูแล่มชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์จัดกับราคาที่ตลาดให้มาก็เน้นลงไปที่ทีมต่ออย่างฟูแล่มครับให้เครดิตของการเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นเจ้าภาพละกันนะครับเชื่อว่าพวกเขาเก็บชัยชนะได้ในเกมนัดนี้ฮะจัดหนักทีมต่อไปครับฟูแล่มน่ากรีดน่าเฮ คู่ต่อมาลิเวอร์พูลครับเจอกับน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์นะครับลงทำการแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาครับที่สนามแอนฟิลด์นะครับบ้านของลิเวอร์พูลนั่นเองฮะ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้ลิเวอร์พูลเป็นทีมต่อกดราคามาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับให้ราคานี้มาเน้นนัวทีมน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ดีกว่าครับแม้ว่าผลงานจะไม่ดีนะแต่เชื่อว่ามาเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะพอมีหือมีอือให้ได้เห็นบ้างนะครับกระหน่ำนัวทีมรองไปแล้วกันครับพื้นที่ปลอดภัยกว้างมากกว่าส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดไปที่สามลูกถ้วนดึงไปที่ราคาสูงครับมองว่าสามประตูมีโอกาสมาถึงมาไหวมาได้และเกินเลยกว่านั้นได้ด้วยนะครับเน้นหนักเน้นนัวไปราคาสูงครับ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ลิเวอร์พูลดูดีกว่าชัดเจนครับนัดนี้เล่นในบ้านในถิ่นด้วยนะเพราะฉะนั้นขอฟันธงครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งจัดกับราคาที่ตลาดให้มาแล้วก็เน้นนัวไปที่ทีมน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ทีมรองได้เลยนะครับต่อให้แพ้แต่ถ้าไม่ขาดก็ยังได้กรี๊ดได้เฮอยู่ดีพื้นที่ปลอดภัยกว้างขนาดนี้จัดนัวทีมรองไปไม่เสียหายครับเน้นหนักไปที่น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ครับ คู่ต่อมาวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สเจอกับคริสตัลพาเลซครับก็ลงทำการแข่งขันเวลาเดียวกันนะยี่สิบสองนาฬิกานะครับที่บ้านของวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สครับตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้คริสตัลพาเลซเป็นทีมต่อกดราคามาที่ครึ่งลูกนะครับให้ราคานี้มาก็นัวทีมต่อได้เลยนะครับเจ้าบ้านอย่างวูฟช่วงเวลานี้จืดสนิทครับลุ้นไม่ขึ้นลุ้นไม่ไหวนะฮะเพราะฉะนั้นจัดนัวทีมต่อไปฮะเชื่อว่าบุกมาชนะได้ครับส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่สองลูกครึ่งมองว่าคู่นี้สามประตูไม่น่ามาไหวนะดันไปที่ราคาต่ำละกันครับมีโอกาสได้กรีดได้เฮมากกว่าฮะ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ คริสตัลพาเลซอยู่อันดับที่สิบครับในขณะที่วูฟอมบ๊วยอยู่อันดับที่ยี่สิบนะฮะได้แค่สองแต้มครับแข่งมาจนถึงตอนนี้เพราะฉะนั้นต่อให้เล่นในบ้านเกมนี้ก็ไม่น่าจะรอดนะครับฟันธงคู่นี้ชื่อว่าคริสตัลพาเลซบุกมาชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับจัดกับราคาที่ตลาดให้มาก็หนุนไปที่ทีมต่อครับคริสตัลพาเลซน่าจะชนะได้ในเกมนัดนี้ฮะ ปิดงบจบงานกันด้วยคู่สุดท้ายคู่ดึกของเราในค่ำคืนนี้ฮะนิวคาสเซิลนะครับต้อนรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับลงทำการแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คนะครับบ้านของนิวคาสเซิลฮะ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้แมนซิตี้เป็นทีมต่อกดราคามาที่ครึ่งลูกนะแม้ว่าเกมนัดล่าสุดจะทำได้ดีมานะครับแต่เชื่อว่านิวคาสเซิลเล่นในบ้านฮะต้องการล้างอายล้างตีนอย่างแน่นอนนะครับเกมล่าสุดไม่หล่อครับนัดนี้เชื่อว่าพวกเขาไม่แพ้จัดนวลทีมรองไปครับเชื่อว่ามีพื้นที่ปลอดภัยกว้างมากกว่าส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่สองลูกครึ่งกับสามคิดว่าสามประตูไม่น่ามาไหวดันไปที่ราคาต่ำน่าจะปลอดภัยมากกว่าครับสายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพลาดมาครับน่าจะหมายมั่นปั้นมืออย่างแรงละฮะในบ้านในถิ่นในเกมนัดนี้แม้ว่าเจอของแรงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่เชื่อว่าพวกเขามาได้มาไหวครับฟันธงครับนิวคาสเซิลชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์จัดกับราคาที่ตลาดให้มาก็เน้นหนักเน้นนัวไปที่ราคาต่ำน่าจะปลอดภัยที่สุดนะคิดว่ายิงรวมกันไม่น่าจะถึงสามประตูนะครับเพราะฉะนั้นเน้นหนักไปที่ราคาต่ำครับคู่นี้สายตรงเซียนบอลมองมาจากมุมบนราคาต่ำเบิร์นลี่ย์เจอกับเชลซีรองเวสต์แฮมยูไนเต็ดราคาสูงไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียนเจอกับเบรนท์ฟอร์ดต่อฟูแล่มรองน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ต่อคริสตัลพาเลซและราคาต่ำระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อร่อยใครต้องการข้อมูลในช่วงเวลาที่ตลาดมันนิ่งมากกว่านี้นะฮะก็ไปเพิ่มเติมกันได้ครับในชุมชนสายตรงเซียนบอลนะครับสถิติตัวเลขโกหกใครไม่ได้และนี่คือข้อมูลที่บอกไปในสไตล์เราสายตรงเซียนบอล